สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบนะคะ พี่เจี๊ยบจากช่อง YouTube พี่เจี๊ยบมะเร็งปกป้องไตนะคะ วันนี้พี่เจี๊ยบมาให้สาระน่ารู้ดีๆกับกลุ่มของผู้ป่วยนะคะ ที่ตรวจพบความผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกายของเรา เช่น มีเรื่องของก้อนเนื้อหรือเนื้อร้ายเกิดขึ้นในร่างกาย สิ่งที่สำคัญที่สุดของของผู้ป่วยนั้นก็คือการเดินเข้าสู่กระบวนการรักษาให้ได้นั่นเอง พี่เจี๊ยบมีแนวทางในการปฏิบัติตัวด้วยกัน สาม แนวทางในการปฏิบัติตัวสำหรับผู้ป่วยกลุ่มที่พบความผิดปกติในร่างกาย และต้องเตรียมความพร้อมเพื่อเดินเข้าสู่กระบวนการรักษานั่นเอง ข้อที่หนึ่งก็คือการพักผ่อนค่ะ เราจะต้องปฏิบัติตัวโดยการเริ่ม ที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ถ้าเราเคยเป็นคนนอนดึกเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงโดยการนอนให้เร็วนะคะ และช่วงค่ำคืนในขณะที่เรานอนเราก็ต้องเราก็ต้องพักผ่อนให้อย่างเต็มที่นะคะ ใช้เวลาพักผ่อนให้อย่างเต็มที่อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมง และการนอนนั้นก็ต้องเป็นการนอนหลับที่ลึกที่สุดนะคะ สองก็คือการรับประทานอาหาร ช่วงที่เราตรวจพบแล้วเราเป็นผู้ป่วยแล้วเนี่ย เราอย่าหวังหรืออย่าห่วงว่าตัวเองนั้นจะกลัวอ้วน เรากลัวอ้วนไม่ได้นะคะ เราจะต้องทานอาหารให้เต็มที่ ให้ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ อาหารส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอาหารทั่วๆไปนะคะ ก็มีข้อจำกัดบ้างเช่นไหมมันไม่ปิ้งไม่ย่างไม่ทอดแบบนี้นะคะ ส่วนข้อที่สาม เราต้องดูแลจิตใจของเราในการฝึกสมาธิ ในการปล่อยวาง ในการไม่เครียดนั่นเองค่ะ ถ้าเราทำได้สามข้อนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยทำให้เกิดสภาวะร่างกายที่แข็งแรงก็คือร่างกายจะมีการสร้างเซลล์ดีๆขึ้นมากระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้เรา แต่ทำไมก็ยังมีหลายครั้งหลายท่านที่ก็ปฏิบัติตัวเช่นนี้แล้ว พอเดินเข้าสู่กระบวนการรักษา ก็รับคีโมไม่ได้ เม็ดเลือดขาวก็ตกอยู่ดี เป็นเพราะว่าสาเหตุหลักๆใหญ่ๆนั้น เกิดมาจากเมื่อเรานั้นตกเป็นผู้ป่วยในกลุ่มนี้แล้วเนี่ย คุณหมอมีหนังสือเขียนไว้มากมายหลายเล่มเลยค่ะว่ากระบวนการอาหารหรือกระบวนการพักผ่อนหรือกระบวนการความเครียดนั้นน่ะ ไม่สามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาวได้ทันในขณะที่เราจะต้องรับคีโมนั่นเองค่ะ จึงเป็นปัญหาใหญ่ที่ผู้ป่วยนั้นจะต้องตระหนักอย่างมากนะคะ เจี๊ยบนั่งทำงานอยู่ในจุดนี้มา สิบสอง ปีในการแนะนำสารอาหารดีๆให้กับผู้ป่วย ถ้ายังไงแล้วสนใจเห็นคลิปเจี๊ยบนะคะ แล้วสนใจว่าเราจะทำยังไงดีในการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ในช่วงที่เราจะต้องรับคีโมจะต้องเตรียมความพร้อมยังไง เจี๊ยบมีคำแนะนำนะคะ ติดต่อมาตามไลน์ ไอ ดี เบอร์โทรศัพท์นี้ได้คุยสายกับเจี๊ยบทุกทุกท่านนะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ แล้วพบกันนะคะ ถ้ามีอะไรก็โทรมา ขอบพระคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ